สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Good Sharing ค่ะ อยู่กับปอมชาริดาพรหมโยธีนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนไปสำรวจ Ghost Jobs หรือว่าตำแหน่งงานผีค่ะ โพสต์งานออนไลน์ที่ดูเหมือนจริงแต่กลับไม่ได้รับจริง เราจะมาดูกันนะคะว่ามันคืออะไร ประวัติความเป็นมาเป็นยังไง แล้วก็เหตุผลเบื้องหลังของ Ghost Job รวมไปถึงวิธีรับมือสำหรับผู้หางานในยุคดิจิทัลนี้ค่ะ Ghost Job หรือว่าตำแหน่งผีนะคะก็คือโพสต์งานออนไลน์สำหรับตำแหน่งงานที่จริงๆแล้วไม่ได้เปิดรับสมัครหรือว่าบางครั้งก็ไม่มีแผนที่จะรับสมัครจริงๆค่ะ Built-in แพลตฟอร์มออนไลน์แหล่งข้อมูลชั้นนำนะคะสำหรับคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี รายงานค่ะว่า Recruiter หลายรายยอมรับนะคะว่าการโพสต์ตำแหน่งงานผีเป็นวิธีหนึ่งในการสำรวจตลาดแรงงาน แม้ว่าจะไม่มีตำแหน่งว่างให้สมัครในทันทีค่ะ ด้าน Greenhouse ค่ะ แพลตฟอร์มชั้นนำที่ให้บริการแก่บริษัทต่างๆ ในการจัดการกระบวนการสรรหาแล้วก็คัดเลือกผู้สมัคร ได้ระบุในรายงาน Greenhouse สองพันยี่สิบสี่ State of Job Hunting พบว่าในแต่ละไตรมาส สิบแปดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของโพสต์งานบนแพลตฟอร์ม เป็นตำแหน่งงานผี และมีผู้สมัครประมาณ สามใน ห้า คนนะคะ สงสัยว่าตนเองเนี่ยอาจจะเจอกับงานผีระหว่างการค้นหาค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือตำแหน่งงานผีไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในยุคดิจิทัลเท่านั้นนะคะ ในอดีตค่ะบริษัทต่างๆ มักจะใช้สื่อสิ่งพิมพ์ อย่างเช่นหนังสือพิมพ์ นิตยสาร หรือว่าใบปลิว ในการโปรโมตตำแหน่งงาน แม้ว่าบางครั้งจะไม่มีแผนรับสมัครงานจริงๆนะคะ การโฆษณาในรูปแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับการเตรียมคลังผู้สมัครไว้ล่วงหน้า เมื่อเข้าสู่ยุคออนไลน์ในปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็ต้นปี สองพัน นะคะการโพสต์งานก็กลายเป็นเรื่องง่ายและก็สะดวกค่ะ บริษัทสามารถปล่อยโพสต์งานไว้นานเกินความจำเป็น ส่งผลให้ปรากฏการณ์ตำแหน่งงานผีนะคะ ปรากฏชัดเจนขึ้น ในช่วงต้นปี สองพันสิบ ค่ะ เมื่อสื่อเริ่มเตือนให้ผู้สมัครเนี่ยสังเกตเห็นการโพสต์งานที่ไม่ได้รับจริงค่ะ ทำไมบริษัทถึงเผยแพร่ตำแหน่งงานผีที่ดูเหมือนจะไม่มีแผนรับสมัครจริงๆ จากข้อมูลของ Built-in นะคะ พบว่ามีหลายเหตุผลค่ะ ที่อยู่เบื้องหลังวิธีการนี้ ข้อแรกค่ะ เพื่อสร้าง pipeline ของผู้สมัครนะคะ บริษัทบางแห่งค่ะ เลือกที่จะคงโพสต์งานเอาไว้ตลอดเวลา แม้ว่าจะไม่ได้เปิดรับสมัครทันทีค่ะ เพื่อเก็บรวบรวมใบสมัครไว้เป็นแหล่งข้อมูลในอนาคต เมื่อมีการอนุมัติให้จ้างงานจริงๆ ก็สามารถเรียกผู้สมัครที่มีคุณสมบัติมาได้ค่ะ แนวคิดนี้ก็เปรียบเสมือนการโยนแหจับปลา เพื่อดูว่าปลาอะไรที่เข้ามา เคที่โฮสตาซาจาก เค เอ็ม เอช Leadership บอกว่า ถ้าเกิดเจอผู้สมัครที่ยอดเยี่ยม ก็หาที่ให้เขาได้ค่ะ ข้อที่สอง เพื่อดักผู้สมัครที่โดดเด่นสำหรับตำแหน่งที่หายากหรือว่าเฉพาะทางนะคะ บริษัทนี้ก็อาจจะยังคงโพสต์งานออนไลน์ไว้ เพื่อจับตาดูผู้สมัครที่มีความสามารถสูง แม้ว่าจะไม่มีความเร่งด่วนในการจ้างงาน วิธีนี้บางครั้งถูกเรียกว่า cream skimming เพราะช่วยคัดกรองหาผู้สมัครที่ดีที่สุด หากมีโอกาสเข้ามาค่ะ ข้อที่สามค่ะ เพื่อประเมินผู้สมัครภายใน ในบางกรณีนะคะ บริษัทอาจจะโพสต์ตำแหน่งงาน เพื่อเปิดโอกาสเปรียบเทียบกับแคนดิเดตภายในองค์กร กับผู้สมัครภายนอกองค์กร เพื่อให้เป็นไปตามข้อบังคับ ด้านการจ้างงานที่เป็นธรรม และเพื่อวัดคุณภาพของผู้สมัครด้วยค่ะ ข้อที่สี่ เพื่อแสดงภาพลักษณ์การเติบโตของบริษัท บางบริษัทค่ะเผยแพร่ตำแหน่งงานผีเพื่อให้เห็นภาพเสมือนนะคะว่าบริษัทนั้นกำลังขยายตัว แม้ในความเป็นจริงอาจจะไม่ได้มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นจริง ซึ่งภาพลักษณ์นี้นะคะอาจจะทำให้นักลงทุนมองเห็นการเติบโต แล้วก็ทำให้องค์กรมีความน่าเชื่อถือได้ค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เพื่อกระตุ้นให้พนักงานมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น จากการสำรวจโดย Resume Builder พบว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้จัดการฝ่ายสรรหาบุคลากรนะคะ โพสต์ตำแหน่งงานผีด้วยความตั้งใจ ให้พนักงานรู้สึกว่าตนเองเนี่ยสามารถถูกแทนที่ได้ เป็นการกระตุ้นให้พนักงานทำงานหนักมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อรักษาตำแหน่งของตนค่ะ และข้อที่หกค่ะ เป็นความบังเอิญค่ะ บางครั้งระบบอัตโนมัติของเว็บไซต์หางานที่ดึงข้อมูลจากหลายแหล่งนะคะ อาจจะเกิดความล่าช้าในการอัปเดตข้อมูล เมื่อบริษัทรับสมัครแล้วก็อาจจะลบโพสต์ออกจากเว็บไซต์ของตน แต่ว่าระบบในส่วนอื่นๆ อาจจะใช้เวลาซิงข้อมูล ทำให้ดูเหมือนว่าตำแหน่งนั้นเพิ่งถูกประกาศใหม่ แม้ว่าจะโพสต์มานานแล้วค่ะ สำหรับผู้หางาน ตำแหน่งงานผีไม่ใช่แค่ภาพลวงตาดิจิทัลนะคะ แต่ว่ามันคือการเสียเวลาทำให้รู้สึกผิดหวังท้อแท้ ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดเราใช้เวลาแบบหลายชั่วโมง ปรับปรุงใบสมัคร แล้วก็จดหมายแนะนำตัวอย่างพิถีพิถัน ปรากฏว่าตำแหน่งนั้นไม่เคยมีอยู่จริง ปรากฏการณ์นี้สร้างความกังวลแล้วก็ความไม่แน่นอนในตลาดงานที่มีการแข่งขันสูงในทุกวันนี้ค่ะ ขณะเดียวกันค่ะ การโพสต์งานที่ไม่ได้รับสมัครจริงก็เหมือนกับการทิ้งร่องรอยที่บอกถึงความไม่แน่นอนในตลาดงานสมัยใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะส่งใบสมัครครั้งต่อไปนะคะ มาดูเคล็ดลับในการสังเกตตำแหน่งงานผีกันค่ะ อันแรกค่ะ ตรวจสอบวันที่โพสต์ ถ้าเกิดโพสต์งานอยู่เกิน สามสิบ วันโดยไม่อัปเดต ให้คิดเลยค่ะว่านี่อาจจะเป็นตำแหน่งงานผีค่ะ ต่อมาค่ะ ตรวจสอบจากช่องทางทางการ ลองไปดูที่เว็บไซต์หรือว่าเพจของบริษัทนะคะ เพื่อยืนยันความถูกต้องค่ะ ข้อต่อมามองหาความเฉพาะเจาะจง คืองานที่แท้จริงเนี่ยมักจะมีรายละเอียดที่ชัดเจนแล้วก็อัปเดต ในขณะที่งานผีเนี่ยนะคะ มักจะมีคำอธิบายที่คลุมเครือหรือว่าดูเก่าไปแล้วค่ะ ข้อต่อมาตั้งคำถามกับภาพลักษณ์การเติบโตที่ดูเกินจริงค่ะ ถ้าเกิดบริษัทดูเหมือนว่าจะส่งสัญญาณการเติบโตอย่างรวดเร็วเกินไป ความเป็นจริงนั้นอาจจะเป็นแค่การตกแต่งภาพลักษณ์ทางดิจิทัลค่ะ สรุปแล้วตำแหน่งงานผีเป็นเครื่องเตือนใจนะคะว่าดิจิทัลบางครั้งไม่ใช่ทุกสิ่งที่เรามองเห็นว่าเป็นของจริง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือในการเก็บข้อมูล หรือว่าเพื่อสร้างภาพลักษณ์ บริษัทต่างๆใช้วิธีนี้เพื่อเสริมความน่าเชื่อถือ แม้ว่าจะส่งผลให้ผู้หางานนะคะ ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนในกระบวนการสมัครงานค่ะ หากคุณผู้ชมนะคะชอบวิดีโอนี้ฝากกดติดตามกดไลค์หรือว่ากด Super Thanks เป็นกำลังใจให้ปอมด้วยนะคะ วันนี้ปอมชริดาพรหมโยธีลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ